องห้องอมไรอย่างนี้มันเนี้ยับเนี้ยอยก็อะอย่างนั้เนี้ย่าเนียะบอกห้องอไอย่างก๊เห่ห่ามเห้อง่ี่ห้อสมหวังสมหวังอ๋อนม่บอกนุ้ยสมหวังนุ้ยสมหวังคือก้าเป็นคือแบบเห่า nhiễu, <laughs> không <laughs> <laughs> <laughs>